หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด ผู้ที่รักพระเจ้า ย่อมรักที่จะรับพละกำลังจากพระองค์โดยการสัมพันธ์สนิทกับพระองค์อย่างสม่ำเสมอ เมื่อการสนทนากับพระเจ้ากลายเป็นความเคยชินในชีวิตแล้วอำนาจของมารร้ายก็จะถูกทำลายเพราะซาตานไม่อาจอยู่ใกล้ผู้ที่เข้าใกล้พระเจ้าได้ ดังอรุณวันไม่ไกลเข้า มา ดังน้ำค้างจากฟ้าสดใส แววเสียงกระซิบของพระคริสต์ ปราโลมใจชื่นช่ำสำราญ จากความมืดสู่แสงสุริยัน เมื่อพระท่านกระซิบสั่งฉัน ถึงความสุขล้ำเลิศในสวรรค์ ให้ใจฉันเริงรื่นชื่นบาน แวว แห่งความหวัง ดังสำเนียง เสียงเพลงสวรรค์ ความรักพระนั้น ดังเสียงเพลง หวานจับใจ ความหวังดังสามอยึดเรา ไว้ ให้มั่นใจแน่ไม่แปรผัน ชำระใจให้สะอาดนิ รันดร์ ด้วยโลหิตพระองค์ผู้เดียว แวว ความหวังการเสด็จมา นั้น ช่วยให้ฉันชื่นชมสมใจ จง คอยเฝ้าระวังอย่าลา ไหล จงตั้งใจคอยรับพระองค์ แวว แห่งความหวัง ดังสำเนียง เสียงเพลงสวรรค์ ความรักพระนั้น ดังเสียงเพลง หวานจับใจ พี่น้องครับคำถาม3ข้อที่เราควรถามตนเองระหว่างที่เรากำลังอ่านบทความก็คือ ข้อที่1ข้อพระคัมภีร์หรือบทความนั้นได้พูดไว้อย่างไร ข้อที่2มีบทเรียนที่เหมาะสมประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราอย่างไร ข้อที่3บทความที่เราได้อ่านนั้นได้เปิดเผยอุปนิสัยของพระเจ้าให้เราได้เห็นอย่างไรนะครับ เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ เราจะนำพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อ18มาเป็นคำอธิษฐานของเรานะครับโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์ขอทรงเบิกตาของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน 8 พฤษภาคม เวลาและวาระ พระองค์ตรัสตอบเขาว่า ไม่ใช่ธุระของพวกท่านที่จะรู้เวลาและวาระที่พระบิดาทรงกำหนดไว้โดยสิทธิอำนาจของพระองค์ กิจการบทที่ 1 ข้อ 7 เวลาและวาระนั้นอยู่ภายใต้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า แล้วทำไมพระเจ้าจึงไม่ให้เรารู้เรื่องนี้ ก็เพราะว่าถ้าพระองค์ทรงให้เรารู้ เราอาจนำไปใช้อย่างไม่ถูกต้อง สถานการณ์อาจเปลี่ยนไป เนื่องจากการที่เรารู้เรื่องเหล่านั้น และจะถ่วงให้ราชกิจของพระเจ้าในการเตรียมมนุษย์ให้พร้อมสำหรับวันสำคัญซึ่งจะมาถึงช้าลง พระเยซูทรงตรัสแก่สาวกว่า จงเฝ้าระวังอยู่ แต่ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่กำหนดไว้เท่านั้น ผู้ที่ติดตามพระองค์จะต้องเป็นผู้ที่เชื่อฟังคำสั่งของพระองค์ผู้ทรงเป็นผู้นำของเขา พวกเขาต้องเฝ้าระวัง รอคอย อธิษฐาน และทำหน้าที่ ขณะที่พวกเขาเข้าใกล้เวลาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา แต่จะไม่มีใครทำนายได้ว่าเวลานั้นจะมาถึงเมื่อใด เพราะแต่ไม่มีใครรู้เรื่องวันหรือเวลา ท่านไม่สามารถพูดได้ว่าพระองค์จะเสด็จมาใน1 ปี 2 ปี 5 ปี ในเวลาเดียวกันจะต้องไม่พูดว่ายังคงอีก10 หรือ 20 ปีถึงจะเสด็จมา เราไม่รู้กำหนดวันที่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการหลั่งลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือการเสด็จมาของพระคริสต์ก็ตาม ข้าพเจ้าได้รับการชี้ให้เห็น บางคนที่กำลังหลงผิดอยู่ในความเชื่อที่ว่าเป็นหน้าที่ของเขาทั้งหลายที่จะต้องไปยังนครเยรูซาเล็มเดิม วงเล็บเปิด เขียนไว้เมื่อต้นปี 150 เมื่อยุคที่จะมาถึงสนับสนุนคำสอนนครเยรูซาเล็มเก่าจะถูกสร้างขึ้นเป็นศูนย์กลางแห่งคำพยานของคริสเตียนตรงตามคำพยากรณ์ของพระคัมภีร์เดิมวงเล็บปิด พวกเขามีงานต้องทำที่นั่นก่อนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา การคิดคำนวณเช่นนั้นเป็นการคาดคะเนที่ดึงดูดความคิดและความสนใจไปจากราชกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าในปัจจุบัน ภายใต้ข่าวประเสริฐของทูตสวรรค์องค์ที่สาม เพราะผู้ที่คิดว่าพวกเขาต้องไปยังนครเยรูซาเล็ม ใจของเขาก็อยู่ที่นั่นแล้ว และจะระงับทรัพยากรที่พวกเขามีจากงานประกาศความจริงแห่งยุคปัจจุบันเพื่อให้ตนเองและผู้อื่นไปที่นั่น ข้าพเจ้าเห็นว่าพันธกิจเช่นนั้นจะไม่เกิดผลดีแท้ มันจะใช้เวลานานมากที่จะทำให้ชาวยิวไม่กี่คนมีความเชื่อในการเสด็จมาครั้งแรกของพระคริสต์ ฉะนั้นมันยิ่งยากขึ้นไปอีกที่จะให้พวกเขาเชื่อในการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระองค์ เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตของข้า ถ้าพระองค์เห็นคุณค่าของชีวิตข้าพระองค์มากขนาดนั้นที่จะยอมสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตข้า ข้าพระองค์ก็จะน้อมรับ ข้าจะมอบชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงความอ่อนแอของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ฉันพบสหายโอยอดสหายทรงมีใจรักฉันมากมายพระจูงฉันด้วยปานแห่งความรักจนฉันไม่อาจจะพรากได้ รักมีแต่มันนิรันดร์สืบไปไม่มีสิ่งใดทำให้คลายฉันเป็นของพระ พระเป็นของฉันจะเป็นเช่นนั้นไม่เสื่อมคลายฉันพบสหายโอยอดสหายเพื่อช่วยชีพฉันท่านยอมตายทั้งชีวิตและทั้งกายของท่านยอมให้เป็นเช่นของประทานสิ่งควรค่าใดใดฉันไม่มีที่อาจจะพลีเพื่อพระองค์มีชีวิตกำลังและกายใจฉันขอให้เป็นของพระองค์ ฉันพบสหายโอยอดสหายทรงมี ฤทธายังมากมายพระทรงคอยพิทักษ์และรักษาและพา ไปสวรรค์ชั้นฟ้า ใจฉันสุขแต่หวาดหวั่นพรันกายในภาพสวรรค์ซึ่งอยู่ไกลจึงเฝ้ารอคอยและประกอบกิจและขออยู่กับพระเป็นนี้ ฉันพบสหายโอยอดสหายสุภาพสัจจริงทางกายใจทรงเป็นผู้นำและปัญญาเลิศเมื่อมี ภัยทรงช่วยฉันได้ ความรักของพระองค์มีอนันต์ภัยใด ใดฉันจะไม่หวั่นหากเป็นหรือตายอยู่นรกรายความรักท่านไม่มีเสื่อมคลาย